สวัสดีนะครับ นี่ทีมงานวเจริญทรัพย์นะครับ รับอัดฟางนะครับ และบริการรับซ่อมรถอัดฟางนะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ KMT นี่ได้มาดูนะครับ นี่ขอมาให้ซ่อมนะครับ นี่คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับน็อตเซฟหักนะครับ ลูกสูบนะครับ ลูกสูบตำมือกวักนะครับ มือกวักหักนะครับ แล้วก็โซ่ขาดนะครับ ทีนี้ต้องเปลี่ยนน็อตเซฟเปลี่ยนแล้ว ตั้งโซ่ได้แล้วนะครับ โซ่นี่ผมตั้ง4 ชั่วโมงนะครับนี่ไม่เคยทำรุ่นนี้ ตั้งโซ่ตั้งแต่2 ทุ่มนะครับ ถึงเที่ยงคืนนะครับเมื่อคืน ว่าโซ่สองข้างนะครับ อันนี้เป็นโซ่ของมือกวักนะครับนี่ อันนี้เป็นโซ่ของไอ้ลูกสูบนะครับทำงานร่วมกันนะครับสองตัวนี้ต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ลูกสูบไม่อัดมือกวัก ให้มือกวักไม่ติดลูกสูบนะครับนี่โอ้ทำอยู่4 ชั่วโมงนะครับนี่ อันนี้มือกวักก็เบี้ยวนะครับนี่เบี้ยวอยู่สองอันเลยนะครับนี่ นี่ก็ได้จัดการแล้ว นี่เลยครับนี่ ก็ได้เชื่อมใหม่นะครับนี่ ดูครับรถนี้ นี่ก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับนี่ นี่เลยครับ ตั้งแต่ซื้อมาครับ ปีนี้ปีที่2นะครับนี่ มาจากเจ้าของเดิมครับ เชือกยังไม่หมดเลยครับนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ใช้เบอร์ไหน โอ้นี่ครับ ราคาเชือกครับนี่455 บาท <coughs> อันนี้ใช้เบอร์10นะครับว่าแต่ละพื้นที่นะครับ ก็หาเชือกยากง่ายนะครับ หรือว่ายี่ห้อดีๆแตกต่างกันไปนะครับนี่ นี่เป็นโซ่นะครับ เปลี่ยนเมื่อคืน ต่อนี่น็อต safety นะครับ มีเป็นโหล ถ้าจะซื้อรถอัดฟางนะครับ แนะนำนะครับให้ดูดีๆก่อนนะครับ ไอ้ <coughs> ว่าเจ้าของเดิมเขาจริงใจกับเราหรือเปล่านะครับ บางทีต้องมาซ่อมอีกนะครับ หมดเกือบแสนนะของผมปีที่แล้วนะครับ หมด250,000นะครับนี่เฉพาะซ่อมนะครับ อันนี้ครับกระสวยหักแล้วนะครับนี่รอยต่อกระสวยนะครับนี่รอยเชื่อมนะครับ คู่นี้อยู่ประมาณ 4,500 นะครับ 4,800 นะครับ นี่ก็เชือกจากตรงนี้ตรงนี้นะครับนี่ รถอัดฟางแต่ละคัน ไอระบบจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อนะครับนี่ ตั้งโซ่ ตรงนี้จะเป็นระบบน้ำมันนะครับ ก็เป็นแยกน้ำมันนะครับ อัดน้ำมัน นี่เป็นตัวตั้งฟางนะครับนี่ฟางยาว นี่ฟางสั้นนะครับ80 เมตร 110นะครับ130ต้องมาตรงนี้นะครับ วันนี้จะตั้งให้ใหม่ ตรงนี้ก็เป็นอัดนะครับ ฟางแน่นนะครับ หรือไม่แน่นนะครับ ถ้าตอนเช้าๆนะครับ ก็จะคลายออกนะครับ เพราะฟางมันเปียกนะครับจะทำให้แน่นนะครับ ตอนบ่ายถึงจะปรับลงให้มันแน่นนะครับ ว่าฟางมันแห้งนะครับ ถ้าอัดไปแล้วเชือกขาดนะครับ ก็ค่อยคลายนะครับ เพราะว่าอันนี้มันอัดออกจากกล่องนะครับ แล้วมันขยายตัวนะครับทำให้เชือกขาดนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถไถนะครับ รถไถที่ลากก็ <coughs> 34 แรงนะครับนี่คูโบต้านะครับ ไม่มีพานหน้านะครับ ก็เจ้าของเขาว่าวันนี้นะครับ จะไปเปลี่ยน ใช้จอห์นเดียร์นะครับ เจ้าของเขามีรถหลายคันนะครับนี่ ไม่มีพานหน้านะครับโอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับนี่มาทำสีนะครับทำสีคลิปนี้นะครับ ซ่อมเสร็จจบนะครับ นี่ซ่อมอยู่ที่ ราคากันเองนะครับ ราคามิตรภาพนะครับนี่ ราคาช่างนะครับ ราคามิตรภาพนะครับโอเคถ้าท่านใดนะครับ หมดหน้าอัดฟางหรือมีรถอัดฟางเสียนะครับ อยากซ่อมนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อนะครับ 080 นะครับ 481 8740 นะครับ ปอนะครับ หรือที่ร้านค้าปอเจริญทรัพย์ก็ได้นะครับ นี่อยู่ที่บ้านสายโท5เหนือนะครับอำเภอบ้านกวดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็ของผมก็ปีที่แล้วก็ซ่อมหมด 250,000นะครับ ค่าช่างอยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับ ก็ที่เหลือก็อะไรนะครับ เพราะว่าอะไรแพงมากนะครับ ตรงนี้ถ้าท่านอยากซ่อมรถนะครับ ไม่มีตังค์นะครับ เราซ่อมให้ได้นะครับ ราคากันเองนะครับ ถ้าท่านอยากเชื่อมนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนเราทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวถ้าท่านอยากเปลี่ยนท่านไม่อยากเชื่อมเราก็จัดให้ได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามครับ ครับ สวัสดีครับ